โอเค 5 4 3 2 ตอนนี้เราอยู่กับฮอตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ทุกคนน่าจะรู้จักฮอตดีนะ ที่ไป test vo2 max ก็นี่แหละฮอตแล้วก็ทำงานร่วมกับ หมอแอร์
ครับผม
ใช่ไหมอ่ะอธิบายตัวเอง แนะนำตัวเองว่าเราคือใครนะ
ก็ชื่อฮอตครับพีรพัฒน์ศรีเรืองตอนนี้กำลังจะ ไปเรียนปริญญาเอกด้าน Clinical Exercise วิทยาศาสตร์การกีฬาที่อังกฤษครับ
ปัจจุบันทำงานอะไรอ่ะ เกี่ยวกับกีฬา
จริงๆแล้วก็เป็นการลงทุนเอาเครื่อง vo2 max จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาอยู่ใน
อ่า
setting โรงพยาบาลในประเทศไทย แล้วก็ถือว่าเป็นที่แรกที่เราเอาเครื่อง vo2 max ในเชิงวิทยาศาสตร์การกีฬากับ
อืม
หมอที่เป็น cardio แล้วมีความสนใจด้านกีฬาเอามา
อืม
merge กันครับผม
เคยไป test กับ ฮอตเมื่อปี 2018 ตอนนั้นก่อน หลังจากพี่จบที่แลนสล็อต
ครับผม
แล้วก็ไป test กับฮอตน่าจะเป็นการ test แรก ๆ ของพี่
แล้วก็
2018 ก็โอ้8
ใช่ครับ
ปี
ใช่ครับ น่าจะเป็นปีแรกของผมกับพี่แอร์พอดีว่าเรื่องมันคือผมเรียนตรีโทด้าน vo2 max ที่อังกฤษนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็พี่แอร์จบด้านหัวใจพอดี แล้วไปเรียน XMBA ของธรรมศาสตร์ ก็ความเป็นหัวธุรกิจก็พลุ่งพล่านเลยเอามา
อ่า
merge กันจนเป็น setting ยาวๆกันไปเลยครับ
ปัจจุบันนี้ก็รับ test vo2 max สำหรับนักกีฬาใครบ้างที่ไป
ใช่ครับผม จริงๆแล้วส่วนใหญ่คนที่มา
ยกตัวอย่าง
100%ก็จะเป็นคนที่ วิ่งแล้วหลงโซนไปแตะโซน 5 แล้วไม่รู้
อืม
pace ตัวเอง หรือบางคนที่มีโรคกรรมพันธุ์จากคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
มีภาวะดัชนีมวลกายที่สูง
อืม
หรือออกกำลังกายแล้วเจ็บแน่นหน้าอกอยากมาเคลียร์ให้มั่นใจว่าการที่เขาออกไปวิ่งแล้วเนี่ยความเสี่ยงจะเสียชีวิตจะต่ำลงครับผม
อืม เอางี้ก่อน vo2 max คืออะไรก่อน มันสำคัญยังไง vo2 max ค่าที่อยู่ในนาฬิกานี่มันใช่ไหม
ค่า vo2 max เนี่ยมันคือจริงๆแล้วคือ maximal oxygen consumption คือการใช้ออกซิเจนสูงสุดในขณะออกกำลังกาย มันจะสะท้อนว่าหัวใจเนี่ยบีบตัวแล้วเลือด
อืม
ไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ดีหรือเปล่า ปอดสามารถขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆได้ดีหรือเปล่า และกล้ามเนื้อที่มีตัวไมโตคอนเดรียมหรือว่ามีตัว
อืม
หลอดเส้นเลือดฝอยเยอะๆเนี่ยมันสามารถดันแรงเป็นออกซิเจนที่มีคุณภาพหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มา test vo2 max อะครับ ไม่ใช่มา test เพื่อรู้ค่า vo2 max อย่างเดียว
อือฮึ
ไม่ใช่รู้โซนทั้ง 5 โซน แต่เราสามารถรู้ได้ว่า นักกีฬาคนนี้แข็งแรงเรื่องปอด
อืม
หัวใจ หรือว่า อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่แข็งแรงเลย เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ครับผม
ก็ประมาณว่าดูห้องเครื่องไหม vo2 max คือห้องเครื่องไหม
ประมาณนั้นได้ครับผม
ห้องเครื่องของรถยนต์
ครับผม
Engine
ครับ
ว่าเครื่องใหญ่เครื่องเล็กอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจาะเรื่อง vo2 max ซึ่งทุกคนน่าจะคือคนนี้น่าจะเชี่ยวชาญที่สุดแล้วอะใช่ไหมตัวเรียนเอกด้วย นะ
ครับผม
แล้วก็ แน่นอนในแง่มุมของการเป็นนักกีฬาของฮอตเองฮอตก็เล่นกีฬาเล่นไอรอนแมน
ใช่ครับผม
กี่สนามแล้วครับ
11 สนามครับผม
11สนามนี่คือ เราได้ข่าวว่าไปลังกาวีซะเยอะมากกี่สนาม
รอบที่ 7 แล้วครับของลังกาวี
ทำไมถึงต้องไปลังกาวี7รอบครับไม่เบื่อครับ
เขาบอกว่าลังกาวีเนี่ย
เออ
มันเป็นสนามที่ยาก
อ่า
ทั้งๆที่มันอยู่ใกล้ประเทศไทยอยู่ใกล้แบบฝั่งเดียวกับสตูลเลยครับ
อ่า
แต่ กว่าจะสมัครเต็มอ่ะ3 วันก่อนหน้านั้นเนี่ยยังสมัครได้เลยต่างกับที่ยุโรปที่
อ๋อ
เต็มตั้งแต่3 วันแรก
แต่ว่ามันโหด
แล้ว มันโหดมันยากแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราจบลังกาวีได้ครั้งหนึ่งเนี่ย
มันยาก
95%ในสนามไอรอนแมนทั่วโลก
อ่าฮะ
ไปแข่งขันได้หมดเลย
อืม
ครับ
ก็คือไอรอนแมนก็ว่ายน้ำ3.8
ครับผม
ปั่นจักรยาน180แล้วก็วิ่ง1มาราธอนต่อกันเนี่ยทำ 3อย่างต่อกัน
ครับผม
ฮอตก็จบมาแล้ว11สนามซึ่งถ้าได้12บวก1ก็จะไป
ครับผม โคนาฮาวาย
โคนาฮาวายโคนาฮาวายก็เหมือนแบบเมกะของ พวกไอรอนแมน
ใช่ครับ
โอเคแปลว่าเราก็ มีความเขาเรียก insight เข้าใจ pain point ของนักกีฬา รวมถึง เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเราเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจบอะไรมาบ้างตั้งแต่ปตรีป
ปริญญาตรีเป็นด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาลัยพอร์ตสมัธประเทศอังกฤษ
อ่า
และปริญญาโทจะเป็น Sport Performance ก็คือดู Performance อย่างเดียวเลยในนักกีฬาครับผมแล้วก็ปริญญาเอกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Clinical Exercise ทำ vo2 max ใน ผู้ป่วยมากกว่าครับผมเหมือนว่าทำให้ค่า
อืม
vo2 max มันสามารถใช้ได้รอบด้านมากขึ้น
แปลว่ามันก็มีทั้งแบบ performance health แล้วก็ longevity
ถูกต้องครับ
ไอ้ปริญญาเอกนี่ที่จะไปเรียนก็คือ longevity ถูกปะ
เกี่ยวกับเรื่อง เหมือนมี คนไข้คนหนึ่งที่แบบเป็นผู้ป่วยวิกฤตมา
อ่าฮะ
test กับเราแล้วเราก็มา predict ว่าถ้าเขามา test กับเราเสร็จแล้วเนี่ย3 เดือน6 เดือน9 เดือน12 เดือนเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
อายุไข
ประมาณนั้นครับก็เหมือนว่าถ้าเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่งถ้าหมอเนี่ยทายถูกประมาณ50จาก100คนด้วยใช้ guideline WHO แต่ถ้าใช้เครื่อง
อืม อือฮึ
vo2 max เข้ามาประกอบด้วยเนี่ย เขาบอกว่าสมมติฐานของผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ74จาก100คน
อืม โอเคทีนี้ คำถามที่แบบว่า หลายคนสงสัย vo2 max มันต้องสูงตัวเลขสูงหรือมันต้องยังไง เมื่อเทียบกับอายุหรือเมื่อเทียบกับวัยเพศอะไรเงี้ย
ครับ เราต้องมองก่อนว่าเราต้องแยกแยะกันให้ออกระหว่าง vo2 max ในนักกีฬากับคนทั่วไปอันนี้เราจะเริ่มประเด็นอะไรก่อนครับ
vo2 max กับนักกีฬานักวิ่งเนี่ยนักวิ่งอย่างเรา
โอเค vo2 max ในนักกีฬากับนักวิ่งเนี่ย
อือฮึ
คือ สิ่งสำคัญเลยค่า vo2 max ถ้าเมื่อไหร่เราวิ่งเกินระยะ5กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย ห้ามสนใจค่า vo2 max เด็ดขาด
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือพวกวิ 10K อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องสนใจเหรอ
ใช่ครับสมมติว่าพี่หนุ่ม อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ 53
53 VO2 max ขออนุญาตว่าในนาฬิกาหรือว่าไป test กับผมจำไม่ได้
ตอนไป test กับฮอตหรือไป test ล่าสุดก็53กับ52
โอเค ถ้าเทียบแล้วเนี่ย52 53 มันอยู่ในเกณฑ์ superior แล้ว ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ superior เนี่ย อย่าไปสนใจขนาดนั้น สิ่งที่สำคัญกว่าเขาบอกว่าค่า sub vo2 max หรือ running economy มีความสำคัญมากกว่า
อธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ได้ครับผม ยกตัวอย่างเช่น เราสองคนมีความเร็วสูงสุดในการวิ่งอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้สมมตินะ
อ่าฮะ
สมมติเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปวิ่งมาราธอน
ครับ
42 กิโลเนี่ย เราไม่สามารถวิ่ง 100%ได้ตั้งแต่กิโลแรกถึงกิโลที่ 42
อ๋อ VO2 max มันคือ max อ่ะ
max ใช่ครับ max เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ตามหลักวิชาการคือ
อ่า
3,000 เมตรเท่านั้น
อ่า
ครับ
เพราะแปลว่าเราไม่ได้ใช้ max ตรงนั้นเราใช้ sub max
ไม่ได้ใช้ max ตรง นั้น เราใช้ sub max ตรงนั้น แล้วใน sub max เนี่ยเราก็ต้องอยู่ในโซนที่เราวิ่งแล้วใช้ไขมันเป็นพลังงาน เนื่องจากว่าไขมันเนี่ยอยู่ในร่างกายเราไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมเนี่ยอยู่ในร่างกายเราประมาณ 7-8 หมื่นแคลอรี่ ใช้ยังไงก็ไม่หมด
อืม
แต่คาร์โบไฮเดรตน้ำหนักตัวเราสูสีกันประมาณ 65-70 เนี่ยอยู่ในร่างกายเราแค่ 2,000 แคลอรี่แค่นั้น มันก็จะหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่ง max อย่างเดียวอะร่างกายใช้คาร์โบไฮเดรตก็เกลี้ยงหมด
แป๊บเดียวก็เกลี้ยง
แป๊บเดียวหมด เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่ในโซนที่ใช้ไขมัน แล้วก็ผสมคาร์โบไฮเดรตบ้าง แล้ววิ่งไม่เร็วจนเกินไปจนยางแตก ไม่ช้าจนเกินไปจนเข้าเส้นชัยแล้วแบบอ่ะยังรู้สึกสบายอยู่
ซึ่งการ test vo2 max เนี่ยเราจะรู้ว่า sub max คืออะไรแล้ว marathon pace ควรจะเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ เหมือนว่าเราสองคนเนี่ยมีรถสเปคเดียวกัน2 คันหมดเลยครับ
อ่า
แล้วก็มีน้ำมันเหลือในรถอยู่ที่ 45 กิโลที่เหลือ
อ่าฮะ
ผมออกตัวผมเหยียบปื๊ดแรงไปเลย
กินน้ำมัน
กินน้ำมันอาจจะพอ 10 กิโลเมตรสุดท้ายผมอาจจะต้องค่อยๆชะลอรถเพื่อให้มันเข้าเส้นชัยโดยที่น้ำมันยังพอเหลืออยู่
อ่า
แต่ถ้าพี่หนุ่มรู้จักการเรียนรู้ว่ารถคันนี้มันเหยียบประมาณความเร็วเท่านี้
อืมอืม
และเลี้ยงได้ตลอดตั้งแต่กิโลแรกถึงกิโลที่ 42 อันนี้คือเขาเรียกว่า
อืม
running economy มันนะครับ
อืม พอจะยกตัวอย่างแบบว่าสมมุติพี่วิ่ง 10K เพจ5
เพจ5ครับผม
อันนี้คือพี่ใช้ max ถูกป่ะเกือบหรือจะ sub max
ประมาณถ้าตามหลักวิชาการประมาณ 92% ของ max
92% ของ max แล้วพี่ควรจะวิ่งมาราธอนด้วย pace อะไร เอาคร่าวๆก็ได้
ถ้าคร่าวๆ ถ้าตามหลักวิชาการเลยนะครับ ก็ 85%
85% ของ
อันนี้สำหรับพวก elite นะของ max speed แต่สำหรับคนเราผมว่า 60-75% ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
75% ของ
ของ max speed
Max Speed พี่ก็น่าจะแปลว่า Max Speed พี่ก็ต้องไป test Max Speed ถูกปะ
ใช่ครับ
Max Speed เช่นสมมุติวิ่งบนสายพานเนี่ยนั่นคือ
ครับผม
Max Speed ที่เรา test กันอ๋อ
ใช่ครับ
เช่น speed 15อย่างเงี้ย
ครับ
ถูกปะ อ๋อแล้วก็ดูว่า
แล้ว
75% ของ speed นั้นควรเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับผม
ซึ่งมันจะคลาดเคลื่อนไหม
จริงๆแล้วถ้า test vo2 max ในห้อง lab setting ที่ได้คุณภาพ หรือว่า test lactate ที่เป็น outdoor ที่เรามีการ calibrate แล้วก็ควบคุมตัวแปรให้เหมาะสมอะ
อ่า
การ predict marathon pace นี่แทบจะเป๊ะเลย เพราะว่ามันมีหลักวิชาการในการมา confirm ตลอด
แค่ว่าวันนั้นอาจจะ อากาศชื้นก็อีกปัจจัยหนึ่ง
ใช่ครับ
ความร้อนหรือการเติมพลังงานระหว่างทาง
ครับผม
ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งหรือการบาดเจ็บระหว่างทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าแบบว่าทุกอย่างแบบ ตามแผนมัน
perfect condition
ก็จะตรงกับ pace ที่เราไป test vo2 max
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแม่น
ค่อนข้างแม่นในระดับหนึ่งเลยครับ
เวลาเราไป test vo2 max สิ่งที่เราจะได้คืออะไรบ้าง
หนึ่งคือหลักๆแล้ว คนที่มา test เขาต้องการรู้ค่า VO2 max เพราะว่าในนาฬิกา มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้
อย่างของพี่เนี่ย47ในนาฬิกาแต่ของจริงมัน
ครับ
ก็ไม่ตรง
ครับ
เราควรจะเชื่ออะไร
ก็
กูเชื่อแลบเนาะ
แน่นอนครับ แน่นอน
เชื่อแลบ
และอีกอย่างหนึ่งคือ pain point คือคนที่ใช้ VO2 max ในนาฬิกาเนี่ยไม่ค่อยอัปเดตน้ำหนักตัวในแอปเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่า VO2 max มาประกอบด้วย cc ต่อนาทีต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าเราอัปเดตน้ำหนักตัวในแอปพลิเคชันที่มันลิงก์กับนาฬิกาเนี่ย มันจะทำให้ค่า VO2 max เราก็จะเสถียรมากขึ้นครับผม
แปลว่าถ้าเรายิ่งน้ำหนักลงเรื่อยๆแต่ว่าเรายังวิ่งได้ดีเท่า VO2 max ก็เพิ่มถูกปะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าเธอถ้าอยากไปทำ VO2 max ในนาฬิกาให้มันได้เยอะๆอย่างเงี้ยให้ไปฮิตให้ไป interval อะไรเงี้ยจริงไหม
ก็เป็นเรื่องจริง การที่ทำให้ VO2 max มันเพิ่มขึ้น มันสามารถทำได้หลักๆก็คือ 3 อย่างนะครับ
อืม
การออกกำลังกายถ้าตามวิทยาศาสตร์การกีฬามันจะมีแค่ 3 โซนแค่นั้น
อ้าวเหรอ
แต่สมัยนี้มันมี 5 โซน
ห้าโซน
มันเลยทำให้บางทีว่าโซน 3 มันมีไว้ทำไมวะ อันนี้
มันเกรเกรนะ
ประมาณนี้ครับ โซนแรกก็คือ แบบเบาถึงหนักปานกลาง โซน 2 หนักปานกลางถึงหนัก โซน 3 คือหนักไปเลย มีแค่ 3 อย่างแค่นี้ครับ
เอาใหม่เอาใหม่โซนเบาปานเบา
ถึงปานกลาง
ถึงปานกลาง
ครับ
ถ้า RPE มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 6.5 เต็ม 10 เหนื่อย เริ่มรู้สึกเหนื่อย หายใจหนักปานกลาง สื่อสารได้เต็มประโยค
ก็โซนสอง
ประมาณนั้นใช่ครับ
โซนที่สามคือ
ก็โซนที่ 3 ใน Smart Watch กับโซนที่มันคือโซน 2 ในหลักวิชาการ ก็อยู่ที่ประมาณความเหนื่อย 7.5 ถึง 8 เต็ม 10 8 คือเหนื่อยมาก หายใจหนักมาก สื่อสารได้แค่คำสองคำ
เราจะเรียกมันว่าอะไรโซนอะไร เราจะเรียกมันว่า
moderate to high intensity หนักปานกลางถึงหนักครับผม
หนักปานกลางถึงหนัก
ใช่ครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นโซนที่หนักสุด
โอเค อ๋อมี3โซน
มี 3 โซน ประโยชน์ของโซนแรกก็คือโซน 1 ในวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือว่าโซน 2 ในสมาร์ทวอชเนี่ย ประโยชน์มันก็คือว่ามันจะทำให้ ร่างกายเรามีตัวไมโตคอนเดรียเยอะ
อืม
แล้วก็มีเส้นเลือดฝอยเยอะ
อืม
เหมือนยิ่งออกกำลังกายเบาๆไปเรื่อยๆ ร่างกายมันก็จะผลิตเส้นเลือดฝอยออกมา การ
ไม่ช้ำมาก
ไม่ช้ำมากถึงแม้ว่ากล้ามจะไม่โต
อืม
เราจะสังเกตว่าคลิปโชเก้เนี่ย
ลีน
lean มากเลย แต่ข้างในนั้นเขามีเส้นเลือดฝอยแบบ
อืมมหาศาลอืม
เยอะมากใช่ครับ เขาเลยพอมากางตารางของคลิปโชเก้ดูในการซ้อมเนี่ย 80-85% ของคลิปโชเก้ ซ้อมอยู่ในแต่ละโซนของ LIT ก็คือ Low Intensity Training อย่างเดียว
อื
ครับ
มโอเค แล้วโซน
โซนที่ 2 ในหลักวิทยาศาสตร์การกีฬากับโซน 3 หรือ 4 ใน Smart Watch
อือหือ
ถ้าเรียกแล้วก็เป็นโซน lactate
อ๋อ
เป็นโซน lactate threshold
แตะแตะ
แตะใช่ครับ ถ้า
แตะหรือเกิน
แตะดีกว่า ถ้าเป็นในเชิง lactate ถ้าไม่พูดตัวเลขจริงจังมากก็อยู่ที่ประมาณ 4 มิลลิโมล หรือว่าถ้า test vo2 max ก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วการหายใจของเราเนี่ยมัน เกินขนาดจนที่กราฟมันหักเห อันนี้คือเป็นช่วงที่เราออกกำลังกายในโซน 4 ใน Smart Watch
อ๋อโซนสี่
ประโยชน์ของมันคือเหมาะสมกับการเตรียมตัวการแข่งขัน แล้วก็มีความทนทานค่าแลคเตตที่มันผลิตออกมาจากร่างกาย
อืม
ก็เขาเรียกว่า ค่าแลคติกมันขึ้นสูง lactate production กับ
อืม
lactate clearance มันไปได้ไม่เสมอภาคกัน
มันเคลียร์ไม่ทัน
เคลียร์ไม่ทันประมาณนี้ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วแลคเตตเนี่ยมันเป็นพลังงานถูกไหมมันถูกดึงกลับมาเป็นพลังงานไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้ามันเยอะจนล้น
ครับผม ครับ
แล้วเคลียร์ไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะทำให้เราเกิดอาการชนกำแพงได้หรือว่าถ้า
อืม
โหลดคาร์โบไฮเดรตมากไม่พอก็จะทำให้มันกัดกินพวกตัว muscle glycogen ได้
แปลว่าเราต้องเลี้ยงให้มันเกือบจะเจอเกือบจะปริมปริมถูกไหมขอบล่างเงี้ย
ถ้าเป็นการวิ่ง 10 กิโลก็คือต้องเลี้ยงให้ได้ตรง LT2 ตรงนั้นเยอะๆ
LT2
แต่ถ้ามาราธอนก็คืออาจจะอยู่ตรง LT1 ถ้าซ้อมถึงๆหน่อยอาจจะบวกตรง LT1 ไปได้ประมาณ 5%
อืม
ครับผม
อธิบายตรง LT นะต้องอธิบายว่าเดี๋ยวคนงงมันมีอะไรบ้างไอ้ตรงเนี้ย LT 1 LT 2
ก็เหมือนเดิมครับ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือการเจาะหาค่าแลคติกเนี่ยเราต้องการแค่ตัว
อืมอืม
LT1 กับ LT2 แค่นั้น
อืมอืม
แล้วก็มาพลอตว่าเป็นโซนอันไหนเป็นโซนออกกำลังกายแบบเบา
อืม
แบบปานกลางแบบหนัก
กลางเบาต้องอยู่ตรงไหน เบานี้ต้องอยู่ตรงไหน
เบาก็คือ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าตรง LT1 ครับผม
ต่ำกว่า LT1 นะปานกลางก็คือ
ระหว่าง LT1 กับ LT2 อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น Good Steady Aerobic Training
อืมโอเค
ครับ แล้วก็ตรง LT2 ขึ้นไปอีกนิด อันนี้คือเอาไว้ซ้อม Tempo
อ่า
อันนี้คือตามหลักวิชาการนะครับมันมีหลายสคูลมาก
โอเค มันมี3โซนถูกไหมสำหรับวิทยาศาสตร์ก็คือโซน1โซน2โซน3 โซน3นี่คือ
ครับ ก็การลงแบบ HIIT SIT Sprint Interval Training ประโยชน์ของมันก็คือทำให้กล้ามเนื้อมันโดน damage แล้วมันก็สร้างขึ้นมาใหม่กล้ามเนื้อจะมีขนาดใหญ่ขึ้น พอเราไปดันความหนักของงาน พอกล้ามเนื้อมันใหญ่เราก็สามารถดันความหนักของงานได้เยอะ แล้วก็ใช้ออกซิเจนได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายทั้ง 3 โซนเนี่ยช่วยดันค่า vo2 max ขึ้นหมด แต่ขึ้นอยู่กับว่าบริบทของโซนนั้นมันช่วยอะไรบ้างครับผม
ไอ้โซน3มันคือการฝึก neuro ด้วยถูกไหมฝึกให้ประสาทสั่งการมันรู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ความเหนื่อยความแบบ เร็วแบบนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่คลิปโชเก้ใช้เวลากับโซน HIIT เนี่ยแค่ประมาณแบบ 5-10%แค่นั้น
แปลว่า VO2 max ก็มีแปลว่าเครื่องมันใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้พลังงานอย่างประหยัดพลังงานแบบสำหรับมาราธอนเพราะเราวิ่งใช้
ต้องครับ
sub max อยู่
ใช่ครับผม
แปลว่าเราต้องสนใจไหมสรุปว่าเราต้องมี vo2 max เยอะๆไหมหรือเราต้องทำอะไรกับ
สำหรับผมแล้วถ้าค่า vo2 max มันอยู่ในเกณฑ์ในนาฬิกาถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ good to excellent หรือว่าในเกณฑ์ superior แล้วเนี่ย เราต้องไม่มองมันเป็นตัวแปรหลักแล้ว
อ่า
มันเป็น less sensitive indicator แล้ว สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมามองเรื่องค่า
อืม
sub vo2 max มากกว่า
โอเคค่า sub vo2 max เนี่ยเราจะ ได้ประโยชน์อะไรจากมันหรือว่าเราจะจัดการอะไรกับมัน
เพราะว่าถ้าเรารู้ค่า sub vo2 max แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถวิ่งโดยที่ร่างกายไม่หนักจนเกินไป
อืม
ที่เข้าเส้นชัยแล้วไม่มีสภาพหรือว่าต้องเดินเข้าเส้นชัย หรือว่าไม่เบาจนเกินไปที่เข้าเส้นชัยแล้วยังมาบอกว่าแรงยังเหลืออยู่นะครับ
อืม โอเคถ้าใครเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ vo2 max ดีอยู่แล้ว good excellent ถูกไหม
ครับ
ก็ให้ วิ่งก็ให้หาวิธีประหยัดพลังงาน
ครับผม
ซึ่งมีอะไรบ้างที่เราจะช่วยให้เราประหยัดพลังงานในการวิ่งมาราธอน
หนึ่งก็ต้องซ้อมตัวโซน 2
เพื่อ base endurance ถูกไหม
endurance training เยอะๆเพื่อให้เส้นเลือดฝอยมันมีการแตกแขนงและสร้างตัวอยู่ในกล้ามเนื้อของเราเยอะ
การที่เราวิ่งโดยมีเส้นเลือดฝอยเยอะๆเนี่ยมันช่วยอะไรในขณะวิ่ง
ๆแล้วก็ จับตัวกับออกซิเจน แล้วก็มีความทนทานไปได้ไกล
อืม แปลว่าไอ้ที่เราบอกว่าต้องวิ่งช้าเพื่อ base endurance เนี่ยมันคือการให้มีเส้นเลือดฝอย
ใช่ครับ
มีไมโตคอนเดรีย
ครับผม
เหมือน เหมือนเรามีตัวจ่ายพลังงานเยอะๆถูกไหม
ใช่ครับ มันเหมือนว่าเป็นการสร้างถนนเพิ่มให้รถเยอะๆมันขับผ่านได้
อ่า
เป็นการจัดระเบียบรถด้วยการสร้างถนนเพิ่ม แต่การออกกำลังกายแบบหนักสลับเบามันคือการ ขยายเมืองเพิ่ม
อ๋อ
ครับผม
โอเคแปลว่า Facility Traffic อะไรพวกนี้มันต้องดีก่อน
ถูกต้องครับ
ก่อนจะขยายเมือง
ใช่ครับ
โอเคทุกคนไม่งงนะแปลว่าการซ้อมโอเคนอกจากการซ้อมแบบ base endurance น่ะสร้างเส้นเลือดฝอยสร้างไมโตคอนเดรียเพื่อให้เรามีพลังงานเรื่อยๆเพื่อให้เราไม่เหนื่อยถูกไหมไม่เหนื่อยเร็วถูกไหม
ไม่เหนื่อยเร็ว
แล้วระบบหายใจปอดด้วยไหม
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ออกกำลังกายในโซนเนี้ยมันก็เป็นฐานพีระมิดอยู่ที่ประมาณ 70-75%ซึ่งมันช่วยทำให้ heart stroke volume คือการบีบตัวหัวใจพัฒนา แล้วก็ช่วยเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งออกซิเจน
อืมโอเค ก็แปลว่าหายใจไม่เหนื่อย แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็นอกจากเรื่องโซน2ที่ต้องซ้อมเนี่ยมีอะไรอีกบ้างที่จะทำให้เราวิ่งอย่างประหยัดพลังงาน
แล้วก็การซ้อมอยู่ที่โซน Tempo Lactate Threshold คือโซน 4 ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีประสบการณ์มากพอระหว่างการซ้อมโซน 2 กับโซน 4 เราจะรู้ว่า ความเร็วไหนเราควรที่จะไม่ต้องแตะไปถึงเพื่อไม่ให้เกิดการ เปลืองพลังงานโดยใช่เหตุครับผม
ถ้าเราซ้อมเกินโซน เกินไอ้ tempo เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะไปเหมาะกับการซ้อมการวิ่ง 5 กิโลให้ดี 10 กิโลให้ดีครับผม
อ๋อโอเค นี่คือเหตุผลว่าทำไม ซ้อม 5K กับซ้อมมาราธอนมันคนละสูตร
ถูกต้องครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเหมือนที่พี่เคยคุยกับนักกีฬาหลายคนบอกว่าเขาซ้อม base เป็นมาราธอนเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หวังว่า 5K 10K เขาจะเร็ว
ใช่ครับ เพราะว่าในโลกนี้เราก็ไม่เคยเห็นคนที่วิ่ง 42 กิโลได้ดี แล้วกลับมาวิ่ง
อ่า
21 หรือ 10 ได้ดี
มันคนละสูตรการซ้อม
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้สำหรับ vo2 max เรื่องของการประหยัดโอเค vo2 max เราเข้าใจว่ามันเป็น เครื่องห้องเครื่องเนาะแต่ว่า sub max ของการวิ่งแบบเร็วเนี่ย มันต้องหา เขาเรียกว่าอะไรหาสูตรในการทำให้เราวิ่ง sub max นั้นได้นานๆนอกจากการสร้างไมโตคอนเดรียแล้วมันมีแบบอื่นไหมอย่างเช่นที่เขากำลังฮิตกันเช่น ค่าวิ่งที่ประหยัดพลังงานฮอตมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้
จริงถ้าวิ่งประหยัดพลังงานมันก็จะไปอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องชีวกลศาสตร์กลไกของข้อต่อ
อ่า
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ละเอียดอ่อนมาก แต่สามารถบอกได้เลยว่าการเข้าถึงเรื่องการปรับท่าวิ่งหรือการดูองศาข้อต่อเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือน
ยาก
vo2 max มันต้องเข้าไปใน
อืม
lab ของมหาวิทยาลัยที่ติด marker แล้วก็ใช้เวลา calibrate เกือบ 2 ชั่วโมงเพื่อมาดูท่าวิ่งแบบนี้ครับ
ดูด้วยตาเปล่าก็อาจจะไม่ซะทีเดียว
ไม่สักทีเดียวใช่ครับผม
อืม ก็เหมือนกับนักวิจัยใน lab ที่เขา test นักกีฬาของเขาด้วย lab ห้อง
ครับผม
แล้วฮอตคิดว่ามันมีผลไหมกับคือถ้าวิ่งมันมีผลไหม
แน่นอนครับ ถ้าวิ่งมีผลการ lean forward ไปข้างหน้าก็จะทำให้ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น หรือว่าบางทีการที่เราลงส้นเท้าแล้วมันเกิด
อืม
overstride ก็มีสิทธิ์ที่เราอาจจะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ
อืม
แล้วก็มันใช้การ contact time ที่มากกว่าการที่ลงกลางถึงปลายเท้า ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรู้จังหวะในการวิ่งของตัวเองให้มันไม
ครับผม
่เกินโซน
ครับผม
เพราะถ้าแบบว่าโอเคบางทีถูกต้องแต่ว่า จริงๆหัวใจมันคือโซนนั่นแหละ
ครับ
โซนที่เราจะต้องวิ่งถูกไหม โอเคมีอะไรอีกบ้างที่ เป็นปัจจัยทั้งภายในและก็ภายนอกที่ทำให้เราวิ่งมาราธอนได้ประหยัดพลังงาน
Running Economy เนี่ยแตกแขนงไปได้ประมาณ 7 หลัก
อ่ะ
อย่างหนึ่งคือเรื่อง strength training
อ๋อ
เรื่องความแข็งแรง เรื่อง เขาเรียก high altitude การที่ขึ้นไปซ้อม
อ่าอ่า
ข้างบนเขา เพื่อให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดมากขึ้น
อ่า อ่า
บนเขาสูงๆที่มีออกซิเจนน้อยๆ เพื่อให้ผลิตมากขึ้น
น้อย
เกี่ยวกับเรื่อง flexibility
ๆอ่า
การยืดหยุ่น
ฮิป
ประมาณนี้ hip anthropometric เรื่อง biomechanic
อืม
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง physiology ก็คือการซ้อมในโซนที่ถูกโซนครับผม
อืมอากาศด้วยถ้าไปใจภายนอก
ใช่ครับ
อากาศอาหารพลังงาน mental
แน่นอนครับทั้งหมดเคย
เหมือนว่ามันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นดู
เยอะมากครับผม
VO2 max แล้วก็จะมา predict อย่างเดียวก็คง มันก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้ vo2 max สำหรับนักกีฬาไปแล้ว vo2 max สำหรับ คนทั่วไปเนี่ยเขาจำเป็นจะต้อง มีแค่ไหนยังไงบ้าง
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มา test vo2 max กับผมและพี่แอร์เนี่ย ผมว่าประมาณ 2-3 พันคนมา vo2 max ตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 30 บวกบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นค่าที่สูงมากแล้ว
อืม
เราแทบจะไม่ได้บอกนักกีฬาเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่แข็งแรง
อืม
น้อยมากที่เราจะเห็นคนที่มา test กับเราแล้วค่า vo2 max ต่ำกว่า 30
อืม
สมัยนี้ ในต่างประเทศ vo2 max มันไปไกลมากแล้ว มันสามารถคาดเดาได้ว่าคนเนี้ย ค่า vo2 max ต่ำ โดนเข้า ICU เลยนะ พอเข้า ICU เสร็จอัตราการเสียชีวิต
อ๋อเหรอ
สมมติว่าค่า sub vo2 max อยู่ที่ต่ำกว่า 11 เขาโดนส่งเข้า
อืม
ICU 153 คนมีคนเสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือด 7 คน
ฟังแล้วน่าตกใจเหมือนในหนังสือ Outlive ใช่ไหมที่บอกว่าค่า VO2 max เป็นตัวบอกว่าคนจะอายุยืนหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ เป็นค่าที่ค่อนข้างชี้เป็นชี้ตายได้ว่าคนไหนควรเข้า ICU HDU หรือว่าเข้าวอร์ดธรรมดา มันจะมีตัวเลขบอกได้ ค่อนข้างเยอะมากเลยในการทำวิจัยครับ
อ้าวแล้วคนทั่วไปเขาจะ test vo2 max ด้วยวิธีไหน
จริงๆ ถ้าง่ายที่สุดก็ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ก็คงเป็น 6 minute walk test แต่มันอาจจะไม่แม่นขนาดนั้น ค่าคลาดเคลื่อนมันมีสูงมากครับ
อืม แล้ว ตัวเลขมันมี magic number ไหมว่าอายุเท่านี้วัยเท่านี้เพศเท่านี้
ครับ
มันควรจะเป็นเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย
เอาค่าจากนาฬิกา มาคูณกับน้ำหนักตัว หารด้วย 1,000 ผู้ชาย ต่ำกว่า 2 ลิตร ความเสี่ยงจะเสียชีวิตมีสูง
อ๋อ
ครับ
เหรอ
ตอนแรกก็มีความกลัว เนื่องจากถ้าสมมติคุณแม่ผมเป็นโรคนี้ขึ้นมาแล้วต้องมาปั่นจักรยาน
อืม โอ้ไม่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 
โอ้โห มีแต่คนคิดแบบนี้ครับแต่พอไปโลกความเป็นจริงแล้วพี่หนุ่ม
ไม่
มีคุณป้าคนหนึ่งบอกว่า ไหนๆก็ จะไป จากโลกนี้แล้วขอฝากอะไรดีๆกับ
อ๋อ
ไว้บ้างแล้วทั้ง27คนที่เป็นหนูทดลองหรือว่าเป็น case study ให้ผมอะทุกคนพูดแบบนี้ด้วยกันหมดเลย
นี่คือคนไทย
คนไทยครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าการที่เราได้ทำอะเหมือนเป็นการเจริญมรณานุสติอะ
เออ